หลวงปู่ขาว อนาลโย สอนเรื่อง ความเชื่อ หลวงปู่ขาวสอนว่า ความเชื่อเป็นรากฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรม แต่ต้องเป็นความเชื่อที่ประกอบไปด้วยปัญญา ไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย ท่านแสดงลำดับแห่งความเชื่อไว้ดังนี้ หนึ่ง ความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ คนเราจะก้าวเดินในทางธรรมต้องมีความเชื่อก่อน เชื่อในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ความเชื่อนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มลงมือปฏิบัติ ไม่ท้อถอย สอง ความเชื่อต้องประกอบด้วยปัญญา อย่าเชื่อเพียงเพราะเขาว่า อย่าเชื่อเพราะตำรา หรือเพราะครูบาอาจารย์สอน ให้พิจารณาด้วยเหตุผล ทดลองปฏิบัติ แล้วรู้ด้วยตนเอง เชื่อแบบไม่ใช้ปัญญา คือหลง เชื่อแบบใช้ปัญญา คือทางสว่าง สาม ความเชื่อที่แท้ต้องนำไปสู่การปฏิบัติ ศรัทธาที่ไม่ลงมือปฏิบัติย่อมเป็นแค่คำพูด ไม่เกิดผลจริง เมื่อมีศรัทธาแล้ว ต้องมีความเพียร ตั้งใจภาวนา รักษาศีล เจริญสมาธิ ความเพียรนี้เป็นเครื่องทดสอบว่า ความเชื่อของเรามีคุณค่าหรือไม่ สี่ ความเชื่อเป็นพื้นฐานสู่สมาธิและปัญญา ศรัทธาทำให้เพียรพยายาม ความเพียรนำไปสู่สมาธิ จิตตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน สมาธินำไปสู่ปัญญา เห็นความจริงของรูป นาม และไตรลักษณ์ ห้า ความเชื่อเปลี่ยนเป็นความจริง เมื่อเกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ความเชื่อก็ไม่ใช่เพียงการฟังต่อๆกันมา เราจะรู้เอง เห็นเอง ไม่ต้องพึ่งความเชื่อจากผู้อื่นอีก เชื่อก่อนแล้วทำจริง พอรู้จริง ความเชื่อก็กลายเป็นความจริง สรุปคำสอนเรื่องความเชื่อ คือให้เริ่มต้นด้วยศรัทธาในพระรัตนตรัย ใช้ศรัทธานี้เป็นแรงผลักดันให้เพียรภาวนา ตรวจสอบด้วยสติและปัญญา แล้วจิตจะก้าวจากความเชื่อไปสู่ความรู้จริงด้วยตนเอง ศรัทธาที่แท้จึงไม่ใช่ความงมงาย แต่เป็นบันไดขั้นแรกที่พาไปถึงความพ้นทุกข์